เก่งมาก สวย เห็นไหมตาแอบมองอยู่อ่ะพี่เก่ง พี่ good girl ขอดูหน้าใกล้ๆหน่อยสิพรรคนี้พรรคไหนพรรคนี้อ้วนจุง เอารางวัลไป โอเค แหมพรรคนี้อ้วนจุงมันถึงกินอย่างนี้มันถึงได้อ้วนอย่างนี้นี่ไง อ่ะเอาไปชมพู่รางวัลอ่ะไปถ่ายใหม่ อ่ะตามแม่มาใหม่เร็วมาถ่ายใหม่ลุกอึ๊บมา นั่งตรงไหน นั่งตรงนี้ก่อน มาตามมาเข้าที่ ไปขึ้นไป อึ๊บ อ่ะหันหน้ามาให้แม่ไปดมอะไรอ่ะไป เร็วเร็วเร็วหันหน้ามาให้แม่ อึ๊บนั่งลงอ่ะไม่ใช่มาทางนี้ก่อน อ่ะขึ้นมา อ่ะหันหน้ามาให้แม่นั่งลงซิท โอเค อ่ะ action อ่ะพี่สวยมากพี่เก่งเก่งปะ อ่ะเชิญน้องๆไปเลือกตั้งกันเนาะ24 มีนานี้นะคะโอเคไปเอารางวัล นั่งลง นั่งลงโอเค จบ
เอาช้างไหมคะ ระวังระวังตัว
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอีก เดี๋ยวโดนแบบเมื่อวานอีก
โดนเหรอเมื่อวานโดนเหรอ
เมื่อวานกัดป้า
วางให้นั่งนั่ง ช้าๆเนี่ย หนูรีบเหรอคะ รีบมากเลยค่ะเอาเลยเหรอคะไม่ให้ไม่ได้เหรอคะ ช้าๆนะ
ตวัดเข้าไปหมดแล้วนั่นน่ะ
ทำแล้ว หนีที่ไหนกันเนี่ยหมดแล้ว ทำไง ไปเลย
ไม่กล้าลีลาไม่กล้าลีลา
วันนี้ไม่ลีลา
วันนี้ไม่ลีลา นั่งลง อ่ะ เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำแดง ให้กินดีไหมเนี่ย เอาไหมเนี่ย อ่ะจ่ายตังค์ลุงก่อน อ่ะ รอก่อน ยังตบนะ เดี๋ยวไม่ให้กินซะเลย
มีอะไรกินแก้ท้องเสียปะเนี่ย
ไม่ได้รู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลยมึงเนี่ย ไป ท่านไปให้แม่ อ่ะโยนทิ้งอีก เก็บมาเอามาไหมไม่ถือให้ใช่ไหมงั้นเข้าไปแม่ถือเองไปเลยเปิดประตูให้แล้วเชิญ ไป เห็น เนี่ย อ้าวถือดีๆ อ่ะไปแล้วก็เดินขึ้นบ้านดีๆ น่ะเอาไปวางอีกแล้วเอาไงเนี่ยถือไม่ถือ แม่ไปแล้วนะเก็บเสร็จกินไปเลยนะโอเคบ๊ายบาย ไปแล้วนะ อยู่กับตาไปเลยนะ น่ะ ไป อ่ะขึ้นไหวไหมไม่ไหวแม่ถือเอง หาวันขึ้นไปรอนะ เดี๋ยวไปเปิดแอร์รอนะ อ่ะพักก่อนพักก่อนพักก่อน พักก่อนแล้วค่อยขึ้นมา ไม่พักด้วย โอเค งั้นตามมา เปิดแอร์ละ อ่ะเชิญ โอเคนะ ต้องเอารางวัลใช่ไหมที่ถือของเนี่ย อ่ะเดี๋ยวหยิบให้ นั่งลง ค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยวด้วย ขนาดชิ้นเล็กๆยังจะติดคอเลยอ้วน พอยัง นอนให้แม่เช็ดตัวนะโอเคนะ อ่ะคัด